โซล่า สปอตไลท์นะครับร้อยวัตต์ของแบรนด์หมอไฟนะครับ เป็นแบรนด์ที่ HVGROUP เราทำขึ้นมาเองนะครับ เป็นแบรนด์ของเรา อันนี้ผม ให้เขาทำวัสดุดีขึ้นแล้วก็เพิ่มแบตนะครับ ใช้งานเสถียรขึ้นไฟสว่างขึ้นนะครับ อันนี้เราเน้นเกรดมา ก็แผงกับตัวเป็นประมาณนี้ครับอ่าแล้วก็จะมีรีโมท โอ้ย ก็จะเสถียรหน่อยครับอ่า ก็รีโมทก็จะมี on off ครับ on off แบบนี้อ่าแล้วก็สามารถตั้ง auto ได้นะครับ auto ก็เวลารับแดด ก็จะดับอย่างนี้นะครับ เปิดปิดอัตโนมัติ อ่าพอคว่ำไปก็ติดเร็วดีครับ เห็นไหมครับ อ่าแล้วพอเราจะหยุดทำงานก็กดปุ่มแดงนี่ครับ ก็จะไม่ auto แหละ นะครับเปิดปิดเองได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตั้งเป็น auto ได้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ auto กันเร่งแสงได้นะครับเร่งแสงได้ ปรับเวลาปิดได้นะครับสามชั่วโมงห้าชั่วโมงแปดชั่วโมงนะครับ แบรนด์หมอไฟจาก HVGROUP ครับ นี่เลย งานดีๆเลยครับงานดีๆเลยอ๋อ ปึ๊บอ่ะอย่างนี้ครับ อุปกรณ์ติดตั้งพร้อมนะครับสายยาวห้าเมตรนะครับสายยาวห้าเมตร อุปกรณ์ติดตั้งพร้อมน็อตผ่านรีโมทมาพร้อมให้เราแล้วครับ เกรดดีๆตัวหนึ่งเลยครับอ้าวฝากด้วยครับสปอตไลท์โซลาร์เซลล์นะครับ ขนาดร้อยวัตต์นะครับแบรนด์หมอไฟจาก HVGROUP ครับ